สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเช่นเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ซิ่งมีรถที่เรียกว่าภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับเห็นสวยงามโดดเด่นเตะตาอยู่นะครับเจ้าคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Nissan Sylphy นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.8 ตัว V Navigator นะครับซึ่งจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับซึ่งตัว V ที่มี Navigator แบบนี้เนี่ย ปกติออกห้างละน่าจะประมาณ 900,000 กว่านะครับถ้าณตอนนั้นนะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับราคาย่อมเยาแล้วนะครับผม สภาพคันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับสภาพโดยรวมเนี่ยสวยกริบเลยนะครับอาจจะมีแค่ตำหนิริ้วรอย มีแตะหน้าตรงช่วงฝากระโปรงหน้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราพาดูรอบๆคันก่อนนะครับผม ตัวเครื่องยนต์ 1.8V นะครับจะติดสติกเกอร์ไว้ที่ด้านท้ายฝากระโปรงแบบนี้เลยนะครับผม ก็จะมีที่ครอบมือจับมาให้แล้วนะครับแล้วก็มีที่ครอบไฟท้ายที่เป็นตรงกันชนหลังมาให้แล้วตกแต่งมา พอประมาณนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะมากนะครับ สีรถโดยรวมนะครับสวยงามนะครับผมไม่ต้องเอาไปเก็บไปทำอะไรแล้วนะครับผม สภาพโดยรอบโดยรวมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่เลยครับผม มาดูด้านหน้ากันชัดๆเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับด้านหน้าของเจ้าคันนี้นะครับมองดูเผินๆนะครับอาจจะคล้ายๆกับตัวเทียน่านะครับแต่ว่า บอดี้เขาจะเล็กลงหน่อยนะครับผมไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้า แบบด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟ LED นะครับจะเป็นไฟหรี่นะครับต้องเปิดไฟหรี่ขึ้นมาจะติดขึ้นมานะครับก็จะค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ยางนะครับจะเป็นล้อ 205 55 ขอบ 16 นะครับแล้วก็ปียางติดรถเลยปี 18 นะครับผม ดอกยางเนี่ยจะค่อนข้างเหลือเยอะเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับเลขไมล์ของเขาเนี่ยแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองใช้น้อยมากๆเลยนะครับไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับมีปุ่ม Keyless Go มาให้นะครับ เราเข้ามาดูภายในของเจ้าตัว Nissan Sylphy 1.8V คันนี้กันดีกว่าครับภายในเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยลายไม้ไว้ที่แผงประตูแบบนี้นะครับผมเพิ่มความหรูหราให้รถนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้า4บานนะครับผมปรับ เป็นไฟฟ้า4บานแล้วก็กระจกมองข้างนะครับสามารถพับแบบออโต้ได้นะครับหรือว่า พับเก็บแบบแมนนวลก็ได้นะครับเลือกได้เลยนะครับแล้วก็กระจกปรับข้างก็เป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะนะครับสภาพเบาะโดยรวมเนี่ยบอกได้เลยนะครับคันนี้ใหม่กริบเลยนะครับเบาะสะอาดแล้วก็ไม่มีขาดนะครับอาจจะมียับนิดหน่อยนับนิดหน่อยจริงๆฮะจากการใช้งานนะครับผม ก็เรียกว่าเบาะภายในสวยเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับผม ปุ่มปรับต่างๆใช้งานได้ครบนะครับผม ให้ดูเลขไมล์กันสักเล็กน้อยนี่เลยครับทีเด็ดของเขานะครับคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 72,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ตัวหน้าจอวิทยุเดิมๆนะครับจะมี Navigator มาให้นะครับผมจากโรงงานเลยนะครับกดแผนที่ให้ดูนะครับผม นี่เราก็จะปรับไปให้ดูนะครับว่าปรับได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่นะครับผมแผนที่ต่างๆนะครับผม ตัวนี้จะมีเกียร์ถอยหลังที่เป็นกล้องรอบคันมาให้นะครับเราใส่เกียร์ถอยภาพกล้องด้านหลังก็จะขึ้นมาไม่ใช่เป็นกล้องรอบคันโทษเป็นกล้องถอยหลังนะครับผม พอใส่เกียร์ P ก็จะเป็น ตัวแผนที่แล้วก็ปุ่มนะครับเป็นปุ่ม Start Stop นะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับออโต้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นี่ครับ ด้านซ้ายก็มีปลายไม้แล้วก็ตัวเบาะคนนั่งนะครับก็เรียกว่า ใหม่สะอาดเช่นกันนะครับผมคันนี้ภายในนี้เรียกว่ากริปเลยนะครับผมสามารถสวย สวยเลยอ่ะมาดูภายในด้านหลังกันบ้างนะครับผม สำหรับด้านหลังเนี่ยจะไม่มีลายไม้ตรงแผงประตูมาให้นะครับจากโรงงานนะครับก็แต่ว่าจะมีตัวนี้ฮะ เป็นแอร์ตอนหลังมาให้นะครับก็ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเย็นฉ่ำกันทั่วทั้งคันแน่นอนนะครับ เบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็เรียกว่ายังใหม่เหมือนกับด้านหน้าเลยด้านหลังนี่น่าจะใหม่กว่าด้วยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับผม มีที่เท้าแขนตรงกลางนะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดเพื่อหยิบของด้านหลังได้นะครับทะลุได้นะครับเพื่อไปหยิบของด้านหลังได้โดยเราไม่ต้องลงไปจากรถนะครับก็ล้วงมือเข้าไปนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับ นะครับเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็คันนี้จะมีถาดท้ายมาให้แล้วนะครับผม นี่นะครับเรามาดูเม็ดอาร์คนะครับความเดิมของด้านท้ายนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับผมนี่นะครับคมๆชัดๆเลยนะครับผม นี่นะครับร่องน้ำเนี่ยก็ยังเดิมอยู่นะครับด้านหลังไม่มีชนแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับคมชัดจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตฝากระโปรงหลักละกันนะครับว่านี่เลยครับผมไม่มีรอยประแจขันนะครับผมเราแหวกให้ดูชัดเจนซีลยางฝากระโปรงนะครับ ความคมของรูกลมๆนะครับผมแล้วก็หัวน็อตด้านนี้ก็เดิมเหมือนกันนะครับไม่มีรอยขัดแน่นอนนะครับผม เรามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่าครับผม คันนี้เนี่ยอย่างที่แจ้งแล้วนะครับก็อาจจะมีตำหนิเก็บสีตรงฝากระโปรงมาบ้างนะครับหัวน็อต ก็อาจจะมีรอยแกะนิดหน่อยนะครับแต่ว่านี่ครับซีลเดินสวยนะครับมีแต่ซีลด้านบนนี่ฮะที่จะ แตะมานิดนึงแต่สติกเกอร์มอก.นะครับสติกเกอร์ต่างๆพวกนี้เนี่ยยังอยู่ครบนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่ได้ชนลึกชนหนักเข้ามานี่แค่เก็บเนี่ยขอบฝากระโปรงด้านหน้านิดเดียวนิดเดียวจริงๆครับ โดยรวมภายในไม่ได้ลึกแบบน่าเกลียดนะครับมีแตะๆนิดหน่อยนะครับเนี่ยครับให้ดูคานหน้าชัดๆนะครับสีเนี่ยจะต้องต่างจากสีด้านข้างนะครับจะต้องเป็นสีเทาแบบนี้นะ นี่นะครับก็เรียกว่า มีแตะมาไม่ถึงด้านคานนี้แน่นอนนะครับเพราะคานยังเดิมอยู่สนิทเลยนะครับ นี่ซอกเซิร์กด้านในยังเดิมหมดเลยนะครับผมคันนี้ นะครับเครื่องยนต์ 1,800 นะเครื่องก็จะดูแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูเจ้าตัว Nissan Sylphy 1.8V Navigator คันนี้แล้วรู้สึกชอบคันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจำหน่ายเอาไว้ไม่แพงเลยนะครับ เพียงแค่ 319,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้ Nissan Sylphy ตัวท็อปแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับผม ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าประวัติดีนะครับผม ถ้าเราฟรีดาวน์นะครับก็จะผ่อนเพียงแค่ 5,000 ไปปลายๆนะครับถึง 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองขึ้นอยู่กับไฟแนนซ์แล้วก็เครดิตของลูกค้านะครับ สามารถได้ตัวซิลฟี่แบบนี้ไปใช้งานนะครับผม เป็นรถที่ออปชั่นแน่นที่สุดและเต็มที่สุดแล้ว แล้วก็ตัวท็อปสุดแล้วสำหรับซิลฟี่ตัวนี้นะครับผม ใครที่สนใจนะครับโทรหาซิ่งได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0863124545 วันนี้ซิ่งลาไปก่อน สวัสดีครับ